สวัสดีค่ะ พวกเรา NJ Nurse Service นะคะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้อีกแล้วค่ะ จะให้วิธีการดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักผู้ป่วยติดเตียงก่อนนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากโรคที่เกิดจากหลอดเลือดสมองค่ะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยต้องนอนติดเตียงนะคะ มี หก วิธีการดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะ หนึ่ง ก็คือเรื่องของสถานที่ค่ะ เราควรจะจัดสถานที่ห้องให้มันปลอดโปร่งถ่ายเทได้ดีนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับประตูสะดวกในการที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะ สอง เรื่องเตียงค่ะ เรื่องเตียงเนี่ยควรจะเป็นที่นอนลมนะคะ เพื่อป้องกันแผลกดทับในผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็มีการสามารถที่จะปรับท่าปรับหัวสูงได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ เป็นเรื่องของอาหารค่ะ กระตุ้นให้คนไข้ทานอาหาร เสริมสร้างโปรตีนให้กับคนไข้นะคะ แล้วก็นอนหัวสูงนะคะ เพื่อป้องกันการสำลักอาเจียนค่ะหมั่นดูสายอาหารนะคะ ที่อยู่ในจมูกของคนไข้นะคะทำความสะอาดและก็เปลี่ยนทุก สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เป็นเรื่องทำความสะอาดนะคะ เปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ ทุก สอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตรวจดู ถ้าสมมติคนไข้อะค่ะ มีสายสวนปัสสาวะนะคะ จะต้องตรวจดูสายให้อยู่ในตำแหน่ง แล้วก็มีปัสสาวะขุ่นเหลืองเข้มเนี่ยให้ไปพบแพทย์นะคะ ก็ข้อที่ห้าค่ะ เป็นเรื่องของการออกกำลังกาย เนื่องจากผู้ป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เราจะต้องทำการกายภาพ แล้วก็อาจจะให้คนไข้อะค่ะ มานั่งข้างเตียงออกกำลังกายเบาๆนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องของจิตใจสำคัญมาก เนื่องจากคนไข้ติดเตียงนะคะ จะต้องอยู่ในสภาวะนั้นเป็นระยะเวลานานนะคะ เราจะต้องให้กำลังใจแล้วก็เป็นการรับฟังคนไข้นะคะนี่แหละค่ะคือหกวิธีการที่จะดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะ สาระดีๆก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ